ผมเลือก XMAX ครับ มันคือความแตกต่าง
ดีไซน์มันเป็นเรื่องของความชอบความหลงใหล
เพราะ XMAX คือความสมบูรณ์แบบที่คนอื่นไม่มี
แล้วทำไมเราต้องเหมือนคนอื่นด้วย ต้องใช้ความกล้าครับ กล้าที่จะเลือก กล้าที่จะแตกต่าง แตกต่างไม่เหมือนใคร
ความสมบูรณ์แบบของ XMAX คือการมีหน้าปัดจอสี และมีระบบนำทาง Garmin Street Cross
มันตอบโจทย์ความสปอร์ตที่ลงตัวเส้นสายของไฟท้ายสามเหลี่ยมที่มันมาชนกัน ถ้าคุณเป็นคนดีไซน์ XMAX มันตอบโจทย์เลย
XMAX มันเติมเต็มความสมบูรณ์แบบที่ลงตัว
My Life
My Pride
My XMAX
พวกเรา XMAX